บรรยากาศเมืองเชียงใหม่ ในมุมสูง พระธาตุดอยสุเทพ รถสองแถวสีแดง เอกลักษณ์ของเมือง บรรยากาศตอนหัวค่ำ ของเมืองเชียงใหม่ แสงสว่างสูงสุดที่อยู่บนยอดเขาคือวัดพระธาตุดอยสุเทพ ช่วงนี้เป็นเวลาหัวค่ำยังไม่มืด แต่เมื่อเปิดไฟขึ้นมาก็จะเห็นอะไรที่ ยิ่งใหญ่อลังการ ความสวยงามของเมือง ย่านนี้เป็นย่านชุมชนที่มีวัดวาอารามค่อนข้างเยอะ จึงไม่ค่อยเห็น สถานบันเทิงอะไรที่ อึกทึกคึกโครม สวยงามมากครับ กว้างขวางยิ่งใหญ่ มองลงไปข้างล่าง เป็นความสงบที่ดูแล้วค่อนข้างเงียบเหงา ได้ความรู้สึกดีๆไปอีกแบบ ศูนย์กลางแห่งอาณาจักรล้านนา มหานครเชียงใหม่